สวัสดีครับอาลีฟครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคน้องชายเหลือไม่กี่วันนะครับศึก ONE Fight Night ยี่สิบสี่ครับผมตอนนี้นี่สภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สภาพร่างกายก็พร้อมครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คราวนี้แฟนๆก็ยังคงอดเป็นห่วงเรื่องของน้ำหนักเนาะอย่างไฟที่แล้วเราก็อาจจะเกินอีกนิดๆแต่ไฟนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับขยับขึ้นมาต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์
ก็ขยับมาต่อย ร้อยยี่สิบแปด ก็ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้เราต่อยไฟต์แรกเราก็ไม่รู้วิธีการชั่งน้ำหนักอย่างเงี้ยครับ ก็เลยผิดพลาดนิดนึง
น่าจะเป็นปัญหาที่ว่าพอต่อยวันลุมพินีแล้วขึ้นมาวันใหญ่นี่ความยากง่ายกับการทำหนักระหว่างวันลุมพินีกับวันกับว่าวันใหญ่นี่มันมันมันต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
มันต่างชั่งตอนเย็นห้าโมงเย็นครับ
อืม
ผมคิดว่าชั่งสองทุ่มตอนนั้นนะก็เลยไล่เวลาไม่ทันกะเวลาไม่ถูก
มันกระชั้นชิดก็เลยเตรียมตัว
ใช่เต็มตัวไม่ถูกครับ
แต่ก็นิดเดียวไฟนี้น่าจะไม่มีปัญหา
ใช่ไฟนี้ไม่มีปัญหา
ครับผมความมั่นใจตอนนี้เป็นไงบ้างครับพอเจอคู่ชกที่จะต้องเจอในการเปลี่ยนแปลงกระทันหันแบบนี้ครับ
ก็ความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมก็ไม่ได้ประมาทครับ ไม่ได้ประมาทแน่นอน
ประเมินคู่ชกมองคู่ชกรายนี้ยังไงบ้างครับ
ก็พี่เขามีหมัดหมัดที่ดีครับที่ต่อยแรงนะที่น่ากลัวก็คือหมัดพี่เขาครับ
จะเห็นอาวุธที่ต่อยกับทางด้านของไฟ กับทองพูนนะฮะเราเราได้ดูไหมครับไฟนั้นที่เขาเขาต่อย
ก็ ก็ได้ดูครับผมก็ดูสไตล์พี่เขาก็พอๆพี่ตองพูนครับแค่พี่เขามีสเต็ปนิดนึงแค่นี้
พอจะประเมินได้ไหมครับว่าระหว่างถ้าเกิดเราเจอกับทองพูนเนาะแล้วก็กับนักชกซากาเรียรายนี้นี่โดยส่วนตัวเราเรามองว่าการวางแผนการเตรียมตัวเนี่ยระหว่างทองพูนกับคนนี้เนี่ยมันยาก
ผมมองว่าเจอซากาเรียง่ายกว่านะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ประมาทพี่เขาแน่นอนครับแต่ว่าสไตล์พี่เขากับพี่ทองพูนก็พอๆกันต่อยหมัดอย่างเดียว
จะเห็นว่าไฟแรกนะเราขยับไปต่อยช่วงเช้านะครับผมอันนี้มันมันส่งผลยังไงบ้างครับพอต่อยเย็นแล้วพอต่อยเช้า
ถ้าการต่อยอะผมรู้สึกว่าต่อยตอนเช้าดีระบบหายใจรู้สึกว่าดีมากเลยครับ
แล้วไฟนี้ก็ต่อย
ตอน
เช้าเป็นไฟที่สอง
ใช่ต่อยเช้าเป็นไฟที่สองครับ
ครับผม ความมั่นใจคิดว่ารูปเกมที่จะต่อยในวันเสาร์ที่จะถึงนี้เนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบที่ต้องถึงถึงคะแนนไหมหรือว่าจะจบสั้นๆไม่ครบยกครับ
ผม ผมก็พยายามที่จะปิดเกมให้มันเร็วที่สุดครับผมเพราะว่าผมก็ต้องการโบนัสครับผมมา ONE Fight Night ผมก็ต้องการโบนัสอยู่แล้ว
ย้อนกลับไปเรื่องของน้ำหนักไฟนี้ต่อยแล้วยี่สิบแปดน้ำหนักของเราร้อยยี่สิบแปดนี่ตึงไหมครับหรือว่าทำประมาณกี่กิโลครับ
ร้อยยี่สิบแปดสบายๆเลยครับตอนนี้เกิน
ก็จะกลับไปต่อยรุ่นสตอเวทร้อยยี่สิบห้าเหมือนเดิม
ใช่ผมจะกลับมาต่อยร้อยยี่สิบห้าเหมือนเดิมครับเพราะว่าร้อยยี่สิบห้ายังทำได้อยู่เลยครับ
อืมก็ยังทำได้อยู่
อ่ะถามนิดนึงครับทำไมไฟต์นี้ต่อยร้อยยี่สิบแปด
ก็พี่เขาขอมาร้อยยี่สิบแปดอะเพราะว่า ผมก็เขาเปลี่ยนคู่ต่อยมาพี่เขาต่อยร้อยขอขอร้อยยี่สิบแปดผมก็ไม่มีปัญหาพี่เขาขอมาเราก็ อยากต่อยด้วย ไม่ <laughs> มีปัญหา
และต่ำสุดทำได้อะไรกี่ปอนด์
ร้อยยี่สิบห้า
ยี่ห้านี่คือ
ครับ
พอดีเลยใช่ไหม
พอดีครับพอดีกำลังพอดี
ย้อนนิดนึงเนาะไฟที่แล้วที่เราต่อยเนี่ยมัน ไปแพ้จังหวะยังไงแล้วแบบมีโอกาสไหมที่จะกลับไปแก้มือกับทางด้านนักชกที่เราแพ้มาไฟล่าสุด
ก็ไฟที่ผมแพ้มาก็คือผม พลาดโดนหมัดยกสอง แค่นั้นนะ ถ้าดูอาวุธผมมั่นใจมากผมชนะผมแค่พลาดโดนหมัดยกสองแต่ว่าผมถ้ามีโอกาสไฟหน้าผมขอแก้มือพี่เขาครับ
เรียกว่าคาใจเลย
ขอรีแมตช์ ขาดใจมากๆครับ
ตอนนั้นกติกาเลย
มวยไทย
มวยไทยมวยไทย
โอเคครับสุดท้ายครับอาลีฟครับมีแฟนๆชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเนาะนะครับผมรอเชียร์เราเยอะเลยนะครับผมต้องบอกว่าอาลีฟนี่พอเข้ามาสู่วันใหญ่นี่มีแฟนๆทั้ง ที่มาเลด้วยนะครับที่เป็นบ้านเกิดแล้วก็ชาวไทยเป็นกำลังใจมากๆเลยอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆส่งสารอะไรถึงแฟนๆเราหน่อยครับ
ก็ฝากถึงแฟนชาวไทยกับชาวมาเลเซียก็ฝากติดตามผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมครับผมก็เต็มที่แน่นอนไฟนี้
โอเคครับหวังว่าจะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับวันเช้าวันเสาร์นี้ขอโชคดีครับน้องชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ